ธรรมชาติเขากี่วันมันถึงจะมีดอกแบบนี้พี่ณเรศ
ก็จะประมาณ 48-50 วันครับ
แต่ตอนนี้คือ
48-50 วัน
40 วันครับ
40 วัน
40 วัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO ลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับไนท์ลูกเกษตรกรตัวจริงค่ะ วันนี้ต้องบอกได้เลยค่ะ ว่าพื้นที่ที่เรามาทำรายการเนี่ยเป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะคะ เพราะว่านอกจากที่ไนท์จะต้องนั่งเรือยนต์นะคะ เอารถข้ามนั่งเรือยนต์ข้ามมาแล้ว เราก็มาถึงภูเขานะคะ แต่ว่าตอนเรามองจากการข้ามน้ำมาเราจะเห็นว่าอุ้ยต้นไม้ปกคลุม เราน่าคิดว่าอุ้ยพื้นดินน่าจะดี แต่พอมาถึงจริง ๆ แล้ว พื้นดินที่นี่นะคะ 90% เป็นหินค่ะ เป็นหินนะคะ ที่วันนี้เรามาเราก็อยากมาพิสูจน์ให้รู้ว่า เอ๊ะทำไมมันถึงปลูกขึ้นนะคะ แล้วก็เจ้าของไร่ที่นี่เขาทำยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปเจอว่าไร่ที่นี่ปลูกอะไรบ้าง เรามาเจอกับแขกรับเชิญของเราดีกว่าค่ะ บอกได้เลยว่าแขกรับเชิญคนนี้ของเราไม่ธรรมดานะคะ เป็นบุคคลท่านหนึ่งที่ประทับใจจากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา วันนี้ท่านก็ให้เกียรตินะคะ มาร่วมรายการกับเรา เรามาพบกับพี่โจ๊กเกอร์แหลมสิงห์ดีกว่าค่ะ
ชูแวบ
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้ต้องยินดีต้อนรับนะคะที่พี่โจ๊กเกอร์
ครับ
ให้เกียรติเป็นแขกรับเชิญในรายการของเรานะคะ แล้วก็วันนี้พี่โจ๊กเกอร์มาบอกว่าอยากมาเพราะอะไรคะพี่
โอเค อยากมาเพราะว่าอยากมาดูพื้นที่จริงๆส่วนตัวผมเป็นคนที่ทำเกษตรอยู่แล้วนะบางคนไม่ค่อยรู้นะครับก็ปลูกพืชผักพืชไร่ในบ้านก็ชอบปลูกต้นไม้มาตั้งนานแล้วแต่ว่าพอคุณนายชวนมาว่าอยากพามาพื้นที่ที่หนึ่งเนี่ยซึ่งมันเป็นดินภูเขา
ใช
แข็งมีแต่หินแต่ยังสามารถปลูกพืชสวนพืชไร่ได้และได้ผลผลิตดีด้วยมัน
่ ใช่
Amazing นะ
แต่พี่โจ๊กเกอร์มาแล้วแปลกใจเหมือนไนไหมเพราะหินเยอะมาก
ไม่รู้มันจะเรียกเป็นดินหินหรือดินรุกรังก็ไม่รู้นะ
ใช่
ไม่น่าจะทำอะไรได้
เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นหินแบบเนี้ย ก็ต้องดูว่า เอ้ย แต่ว่าเมื่อกี้แอบคุยกับเจ้าของไร่นะคะ เขาบอกว่ามีหลายคนปรามาสว่าไม่สามารถปลูกอะไรโต
ครับ ผมก็ว่าไม่น่าจะได้แต่พอเห็นแล้ว
ใช่ไหมพี่
ได้ก็ถือว่ามันต้อง มีเทคนิคหรือมีเคล็ดลับอะไรสักอย่างแหละ
ใช่ เนาะโอเค
เราเดินทางมาเยอะแล้วนะครับไม่คิดว่าพื้นที่แบบนี้มันทำเกษตรได้จริงๆ
ใช่ใช่ที่นี่ก็คือเป็นอำเภอศรีสวัสดิ์นะคะ อยู่บนหลังเขื่อน ใช่ ก็คือน้ำก็ไม่ได้แบบเยอะมาก เพราะที่นี่เป็นภูเขา แถมไม่พอดินก็คือเป็นดินภูเขา เป็นหินภูเขา ดินก็คือเป็นดินแบบแดงๆเลยอ่ะ คือไนท์เห็นแล้วแบบโอ้ Amazing เอางี้ดีกว่า เรามาฟังจากปากพี่เขาดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง พบกับพี่ณเรศอ่างทองค่ะ เชิญเลยค่ะพี่สวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี ค่ะ โอ้โห
นี่
เป็นไงคะพี่โจ๊ก
ผมได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานานแล้วนี่คือคนที่แบบสร้างแรงบันดาลใจให้หลายๆคนนะ
แล้วพี่ณเรศตอนนี้ปลูกอะไรบ้างคะ
ก็จะมีหอมแบ่งนะครับก็คือต้นหอมนะครับแล้วก็จะมีกล้วยครับ
หอมแบ่ง กล้วย
แล้วก็มีข้าวโพด
ข้าวโพด
ครับข้าวโพดเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับแล้วก็อีกประมาณสิ้นเดือนนี้ก็จะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับผม
อ๋ออย่างที่เห็นนะคะว่า ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่พี่ณเรศบอกว่าอันนี้กี่วันนะคะพี่
40 วันครับ
40 วันได้รับการดูแลอย่างดีเดี๋ยวเรามาสืบความลับกันว่าพี่ณเรศดูแลยังไงเนาะแต่พี่ณเรศบอกต้นนี้พี่ณเรศทำให้เห็นว่าต้นนี้คือต้นที่แบบตกนอกแปลงมา
ใช่ครับอายุเท่ากัน
อายุเท่ากัน
40 วัน
40 วัน
ความแตกต่างชัดเจนมาก
ใช่แต่พี่ณเรศบอกสมัยก่อนที่พี่ณเรศมาที่นี่ไร่ข้าวโพดส่วนใหญ่สูงสุดคือเขาเก็บกี่วันพี่
ก็คืออายุ120 วันครับก็ประมาณเนี้ยหรือว่าสูงกันนิดนิดนึงแต่ลำต้นจะเพียว
อืม อ
เพียวก็คือืฝักก็จะประมาณเนี้ยแค่นี้ประมาณสัก
ม
ฝักเล็ก
ครับฝักเล็กๆประมาณสัก 7-8 เซนหรือ10
อืม
เซนเต็มที่ครับ
อ๋อประมาณเท่านี้
ก็คือประมาณเนี้ยครับ
ส่วนใหญ่เขาปลูกข้าวโพดอะไรคะพี่เมื่อก่อน
ข้าวโพดเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ
อ๋อแต่ก็คือจะไม่ได้แบบสูงชะลูดแบบนี้เลย
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ไม่ครับไม่ครับ
อ
จะต้นปืระมาณเนี้ยครับ
ม
ๆครับถ้าจะดูเห็นอะ ล้วงไปดูรากมันอะโอ้โห มันเหมือนกับไอ้เป็นห้นวดปลาหมึกซึ่งมันแบบมันสวยอะ
โอ เอ๊ะแต่ว่าส่วนใหญ่เวลาไหนดูข้าวโพดเนี่ยอันนี้กี่วันนะพี่
40 วันครับ
40 วันจริงๆข้างล่างต้องเหลืองแล้วนะ
ใช่ครับใบข้างล่างจะเริ่มเหลืองคือธาตุอาหารจะหม
หมดแล้ว
ดแล้วครับ
แต่อันนี้คือยังเขียวอยู่งั้นเดี๋ยวพี่ณเรศพาไนเดินชมหน่อยได้ไหมคะข้างในว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวไนจะสัมภาษณ์พี่ณเรศด้วยว่าใช้อะไรยังไง
ได้ครับได้
ไหนๆเราก็ให้พี่ณเรศเดินมาดูพาเรามาดูในส่วนของที่เป็นต้นแบบสมบูรณ์ที่อยู่ในแปลงจริงๆที่พี่ณเรศดูแลใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
นี่คืออายุเท่ากัน
เท่ากันครับ
พี่ณเรศให้ความรู้ว่าปกติธรรมชาติของข้าวโพดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ตรงกลางมันจะสมบูรณ์ที่สุดถูกไหม
ใช่ครับผม
ตรงมุมมันเกิดอะไรขึ้นพี่
เกิดคือมันจะมีลมพวกนี้หรือว่า คือ ลมมันพัดผ่านจนเกินไป
มันก็คือแบบเนี่ย
อืม
คือ
มันโคงเคงโคงเคงโดนตลอดเวลานะ
ใช่ ปกติแล้วรอบๆอ่ะมันจะต้นจะเตี้ยกว่านี้นิดหนึ่งอยู่แล้วครับปกตินะครับ
นั่นขนาดเตี้ยแล้วนะ
เตี้ยก็2 เมตรนะพี่
ธรรมชาติเขากี่วันมันถึงจะมีดอกแบบนี้พี่ณเรศ
ก็จะประมาณ 48-50 วันครับ
แต่ตอนนี้คือ
48-50 วัน
40 วันครับ
40 วัน
40วัน
โอ
แล้วพื้นที่เนี่ยใน
้
confirm นะคะเนี่ยจะจับตรงไหนก็เป็นหินแบบนี้แต่40 วันงามได้ขนาดนี้
ครับ
พี่ณเรศแย้มให้ฟังหน่อยว่าจริงๆแล้วพี่ณเรศมาถึงเนี่ยพี่ณเรศดูแลเขายังไง
ก็มาตอนแรกก็คือแปลงเนี้ยเราก็จะมองดูเรื่องดินก่อนครับก็คือปัญหาเรื่องดินเราตัวนี้เราแปลงนี้เราจะใช้ตัวจอบทองครับเพื่อบำรุงดินนะครับก็
จอบทองบำรุงดิน
ครับผมก็จะใช้จอบทองบำรุงดิน แล้วก็ลองปลูกโดยที่ไม่ใช้ปุ๋ยรองพื้น
ไม่ใช้ปุ๋ยรองพื้น
ก็คือเราไม่ใช้เคมีรองพื้นนะครับก็ปกตินะครับก็พื้นที่ปกตินะครับ ก็แปลงนี้ก็พื้นที่ประมาณ1ไร่นะครับก็ใช้เคมีไปประมาณ20กิโล
1 ไร่ งั้น20 วันนี้พี่ณเรศใส่ยังไงนะ
ก็จะใส่ใช้ยูเรีย6กิโลครับแล้วก็ปุ๋ยสูตร1888อีก14กิโลครับ
กิโล
แล้วก็ใช้ไฮโกผสม
ครับก็จะไฮโกเนี่ยจะใช้ฉีดช่วงอายุ10วันตั้งแต่10วันนะ1ครั้งนะครับแต่ผมจะมีเทคนิคนิดนึงก็คือจะใช้ ยูเรียหรือว่า4600ไนโตรเจนนะครับ1กำมือ1กำมือเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ต่อน้ำ20ลิตร
ต่อน้ำ20 ลิตร
ก็คือฉีดพ่นไปเลยนะครับก็คือไนโตรเจนเนี่ยมันจะไปเกาะที่ต้นพืชแล้วก็ไฮโกเนี่ยจะตึงไว้ให้พืชใช้ได้15วัน
ถือว่าผสมผสานกัน
ครับใช่ครับใช้ผสมผสานก็คือจะลดต้นทุนทางด้านใส่ทางด้านดิน
ไม่มีกักเลยนะอันนี้ดีมากคนไม่รู้บางทีอาจจะเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
ใช
อันนี้ใช้ผสมกันเลย
่
ครับ
เป็นเทคนิคของพี่ณเรศเอง
เทคนิคครับผม
นี่อยากรู้พี่ณเรศเอาตั้งแต่ก่อนจะมีแบบว่าจอบทองหรือไฮโกรมาช่วยโจ๊กอยากจะรู้วิธีเดิมๆที่พี่ใช้อ่ะแล้วต่อให้ใส่ปุ๋ยเนี่ยแบบ 20% เนี่ยผสม6กับ14แบบเนี้ย
ครับ
กับที่บอกว่าตอนนั้นต้องใช้ปุ๋ยถึง75กิโล
ครับก่อนก็
มันได้แบบนี้ไหม
ไม่ได้ครับเพราะว่ามันเกิดอาการคล้ายๆพืชที่ ภาษาชาวบ้านเรียกว่าพืชไม่กินปุ๋ย
พืชไม่กินปุ๋ย
ก็คือยิ่งใส่ยิ่งไม่โตยิ่งใส่ยิ่งไม่โต
ยิ่งใส่ยิ่งไม่โต
ก็กระบือมันไปเคลือบอยู่ตามหน้าดิน
ทั้งท่านรู้ว่าใส่ไม่โตแต่ก็ต้องใส่อยู่
ต้องใส่ครับเพราะว่ามันเป็นความหวังของเกษตรกรคือต้องใส่
อ๋อ
ยังไงก็ต้องใส่ครับก็คือ
ทั้งที่รู้ไม่โตแต่ก็ใส่
เรา ต้องใส่ครับ
งั้นตอนไม่ใช้อ่ะแปลงนี้จริงๆพี่ณเรศอ่ะเก็บเกี่ยวได้จริงๆกี่วัน
เก็บเกี่ยว ตอนนั้นแปลงนี้จะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับก็อายุ120วันนะครับก็
120 วัน
โดยมาตรฐาน
เฉลี่ย ครับร้อยมาตรฐานเฉลี่ยแล้วไร่หนึ่งประมาณ6ไม่เกิน600โล
600 โล
ครับก็500ถึง600โลนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วที่ผ่านมามีที่เคยมีแปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ใช้อัลตราซอยของเราบ้างไหม
ก็มีปีที่แล้วนะครับก็มีแปลงหนึ่งก็คือ11ไร่ได้ประมาณ14ตันนิดๆครับก็คือเพิ่มมา
14 ตัน
ครับก็คือตัดตกไร่ละ1ตัน1ตัน300โลประมาณนี้ครับเกือบ
1 ตัน
เดี๋ยวนะ1 ไร่เมื่อกี้600 โล
ครับประมาณนี้
กลายเป็น
แถวเนี้ยจะได้แค่ประมาณนี้
กลายเป็นตัน
ไร่หนึ่ง1
ครับ
ตันกว่า
ครับ
โอ้โหเดี๋ยว
เท่าตัวเลยนะ
แต่ว่าอันนั้นพี่ณเรศใช้ยังไงคะ
ก็คือตัวนั้นมันเมื่อก่อนยังไม่มีจอบทองนะครับมันจะมีเป็นไบโอก็จะ1ซองนะครับน้ำ200ลิตรกากน้ำตาล3กิโลหมัก7วันแล้วก็ฉีดพ่น ไถ
ลงดิน
ไถก่อนครับผมไถแล้วก็ฉีดพ่นไปบำรุงดินก็คือหนึ่งซองหนึ่งถังเนี้ยจะประมาณ5ไร่ครับ
เป็นสูตรย่อยนะ
ครับ
เป็นสุดยอดแล้วนี่พี่ณเรศใช้ยาฆ่าแมลงไหมคะ
ไอตัวนี้ใช้ตั้งแต่อายุประมาณ15วันครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวเลยครับ
จากปกตินี่เขาจะใช้กันกี่ครั้งพี่
ครับ ปกติจะใช้ประมาณ3รอบหรือ4รอบถ้ามันไม่อยู่นะครับแต่ผมใช้ครั้งเดียวนะครับดูใบมันจะหนาปกติแล้วใบพืชจะไม่มีขนแล้วก็จะไม่หนานี่
รู้สึกได้พี่
ครับนี่มีขน
ยาวแล้วสิ่งหนึ่งที่มันจะช่วยให้พวกไอ้พืชที่มันมีขนอ่อนมันแข็งขึ้นแล้วศัตรูพืชมันไม่ชอบ
ครับ
แล้วนี่คือเรื่องจริงพอมาลูบจริงๆบาดมือนะ
ใช่ใช่ครับ
นี่แหละค่ะก็คือ ประสบการณ์จากผู้ใช้จริงนะคะก็คือพี่ณเรศบอกว่าไอ้ขนเนี่ยพอใช้ในส่วนของไฮโกของเราก็คือขึ้นเยอะขึ้นกว่าการไม่ใช้ถูกไหม
ใช่ครับ
เยอะขึ้นดอกก็เยอะขึ้นคือทุกอย่างอ่ะมันเป็นการเร่งการเจริญเติบโตแล้วมันไม่ได้เติบโตแบบปกติใช้คำว่าผลผลิตมันมากกว่าเดิมด้วย
ใช่ครับ
มันก็เป็นสิ่งที่ดีกับเกษตรกรอยู่แล้วนะ
ใช่ครับผมใช่
พี่ณเรศบอกว่าเอาจริงๆแล้วอันเนี้ยต้องเก็บเกี่ยวกี่วันนะ
65วันครับ
5 วัน
แต่พี่ณเรศดูความสูงดูการแตกดอกเนี่ยพี่ว่าแปลงนี้เราจะเก็บกี่วัน
น่าจะประมาณ56-58วัน
56 ถึง 58 วันอันเดิม65 วันลดไปกี่วันพี่โจ๊ก1 2 3 4 5พี่โจ๊กก็ตอบได้ไหม
อะไรครับ 8 วัน
โอเค
เดี๋ยวถามอะไรมาเนี่ยโอ้โหคณิตคิดเร็วอยู่แล้วคุณนาย
ก็คือประหยัดเขาเรียกว่าย่นระยะเวลาไปอีก8วัน
ครับใช่ครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องบอกว่าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกับรายการ CEO ลุยสวนนะคะก็วันนี้ต้องบอกว่าเราลาไปก่อน
ซีโอลุยสวน
ครับ
ครับ
นะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันใน EP ต่อไปนะคะงั้นก็วันนี้สวัสดีค่ะกับรายการ CEO ลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริงบ๊ายิบายค่ะ
ตัวจร ง